วิธีที่จะทำให้คนรักหายจากความเป็นเจ้าชู้ได้ไหม
อืม
มันเป็นกรรมพันธุ์หรือ
โอเค
คลาสสิกเนาะคำถามเนี้ย
เปล่าเออคลาสสิกมาก
แต่อยากรู้จาก
แต่มันก็เป็นปัญหาคลาสสิกไงตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน
น้องบัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น่ะ
เออ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะคำว่าเจ้าชู้ในแต่ละยุคอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะด้วยด้วยบริบททางสังคมนะหรือว่าที่เราเคยคุยกันว่าตามวิวัฒนาการหรือว่าตามลักษณะของการเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น monogamy หรือว่ารักเดียวใจเดียวผัวเดียวเมียเดียว
อ
อืมเหรอ
เพื่อการสืบพันธุ์แล้วว่าการปกปักปกป้องที่อยู่ผู้ชายมีภรรยาหลายคนก็เป็นรูปแบบของสังคมอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเมื่อก่อนคนเนี่ยอายุสั้น
ืม
อืม
ด้วยโรคภัยด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาก็จึงจะต้องมีภรรยาหลายคนแล้วก็มีลูกไว้เยอะๆเพื่อสืบสกุลก็เป็น
อืม
อ่า
ความเชื่อเนาะยุคสมัยเปลี่ยนการแพทย์เจริญแล้วเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมีหลายเมียมีลูกเยอะๆปัจจุบันถ้ามีลูกเยอะกลายเป็นปัญหาอีก
โอ้โหจ่ายยังเยอะนะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากถูกไหมคะ
อืมอืมเยอะมาก
ก็เปลี่ยนสังคมเปลี่ยนแต่ถามว่าความเชื่อความชอบความเป็นมนุษย์เปลี่ยนไหมก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ไม่มากขนาดนั้นนะคะ
อืม
อืม
บวกกับการที่ถามว่าเป็นพันธุกรรมไหม
อ่า
ไม่ได้เป็นพันธุกรรมค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเห็นตัวแบบ
อ่า
อ่
และเขาสร้าง
เห็นแบบ
า
ความคุ้นเคยเคยชินอ๋อแบบนี้ทำได้แบบนี้ไม่ผิดแบบนี้ก็โอเคนี่
อย่าง
อืม
ถามว่าหนึ่งสามีหลายภรรยาเป็นเรื่องผิดไหม
อืม
มีในเรื่องการฟ้องหย่า
อ่าฮะ
อันนั้นมีถูกไหมคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องผิดไหม ก็จะมีของเรื่องเขาเรียกว่า polyamory หรือ polygamy เนาะคนที่มี คู่ครองมากกว่าหนึ่งคนถ้าตกลง consent กันได้ทุกฝ่ายมีความสุขเพราะในกลุ่ม polyamory เขาจะบอกว่าอ้าวก็เนี่ยเราแต่ละคนเนี่ย support แล้วทุกคนก็ยินยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อย่างมีความสุขแล้วมันเป็นปัญหาของใครล่ะเป็นปัญหาของคนอื่นที่บอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะแต่เขาอยู่กันได้เขามีความสุข
อืมอืม
อืมอืม
เพราะ
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะและแบบนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเจ้าชู้
อืม อืม
อืม
อืม
ก็เป็นลักษณะการอยู่ร่วมกันรูปแบบหนึ่งที่เขามีความสุขกันทุกฝ่ายแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยตะกี้ที่โบบอกว่าเราเอา main focus ไว้ที่ใครในความเจ้าชู้ก็เช่นกันค่ะเราเอา main focus ความสุขไว้ที่ใครหลายคนก็จะเอาไว้ที่ตัวเองฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนี้ให้ฉันได้ไม่เพียงพอฉันก็อาจจะไปหาจากคนอื่นแต่
อืมอืม
อีกฝ่ายไม่ได้ยินยอมและเขาไม่ได้มีความสุขอันนี้ก็คือผิดต่อ partner ที่เราตกลงกันไว้ว่าเดิมบอกเขาไว้ว่าจะมีคนเดียวนะเว้นแต่ว่าเขาบอกตั้งแต่แรกว่าฉันจะไม่มีเธอคนเดียวนะแล้วตอนแรกคุณยินยอมแล้วเขาไปมีคนอื่นแล้วก็บอกว่าคุณผิดมันก็บอกว่ามันอยู่ที่
อืมอืมอืม อืม อืม
consent เป็นสำคัญ
อืม การตกลง
อ๋อคือการตกลงกัน
ใช่